สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Driving Drift ช่องที่พาคุณไปพบกับรถรุ่นใหม่ๆทั้งรีวิวสเปคและเทคโนโลยีล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับกระบะรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยอย่าง สองพันยี่สิบเจ็ด Toyota Hilux Travo รถกระบะที่ผสมผสานความแข็งแกร่ง ความหรูหราและเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญของ Toyota ในการยกระดับรถกระบะเพื่อการใช้งานที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบเจ็ด มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่โดดเด่นและดุดันกว่าเดิม ด้านหน้าออกแบบให้ดูบึกบึนด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงหกเหลี่ยม ล้อมกรอบด้วยโครเมียมแบบเงาเสริมความล้ำสมัยด้วยไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้ลุคพรีเมียมและชัดเจนในทุกสภาพถนน ด้านข้างตัวถังมีเส้นสายที่ชัดเจนและคมเข้ม สะท้อนภาพลักษณ์ความเป็นรถกระบะสมบุกสมบันที่ยังคงความสปอร์ตไว้ได้อย่างลงตัว ส่วนท้ายมาพร้อมไฟท้ายดีไซน์ใหม่แบบ แอล อี ดี เต็มรูปแบบและกันชนหลังสีเดียวกับตัวรถเพิ่มความกลมกลืนทุกมุมมอง ภายในห้องโดยสารของ Hilux Travo สองพันยี่สิบเจ็ด ถูกออกแบบให้เน้นความสะดวกสบายและความหรูหราในเวลาเดียวกัน วัสดุภายในใช้หนังแท้และวัสดุ soft touch ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับระบบ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายระบบเครื่องเสียงพรีเมียมจาก เจ บี แอล ให้คุณภาพเสียงระดับโรงภาพยนตร์ แผงหน้าปัดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบช่วยให้ผู้ขับขี่มองเห็นข้อมูลสำคัญได้อย่างชัดเจน และยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังเพื่อความสบายตลอดการเดินทาง ในด้านขุมพลัง Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบเจ็ด มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ สองจุดแปด ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยสิบ แรงม้าและแรงบิดมหาศาลกว่า ห้าร้อย นิวตันเมตร ระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ปรับจูนมาใหม่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่ราบรื่นและตอบสนองได้ดีขึ้น รวมถึงระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Dynamic สี่ ดับเบิลยู ดี ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็น Normal Eco Sport และ Off-Road เพื่อให้เหมาะกับทุกสภาพเส้นทาง ระบบช่วงล่างใหม่แบบ Multi-Link ด้านหลังช่วยให้การทรงตัวและการขับขี่นุ่มนวลขึ้นแม้บนเส้นทางขรุขระ ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Hilux Travo สองพันยี่สิบเจ็ด จัดเต็มด้วย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมฟังก์ชันช่วยเหลือผู้ขับขี่มากมาย เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและช่วยควบคุมพวงมาลัยให้กลับเข้าช่องทาง ระบบตรวจจับจุดบอดและระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลัง กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่ทำงานได้ทั้งขนานและเข้าซอง ทำให้การขับขี่ปลอดภัยและสะดวกมากยิ่งขึ้น นอกจากความแข็งแกร่งและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมแล้วโตโยต้ายังให้ความสำคัญกับความประหยัดพลังงานและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Hilux Travo รุ่นใหม่นี้มาพร้อมระบบ Mild Hybrid ที่ช่วยเสริมแรงบิดในช่วงออกตัวและลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงระบบ Start Stop อัตโนมัติที่ช่วยลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ในเมืองได้ดีขึ้นอีกด้วย สำหรับราคาคาดการณ์ของ Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบเจ็ด จะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและอาจแตะระดับ หนึ่งล้านห้าแสน บาทสำหรับรุ่นท็อปสุดพร้อมอุปกรณ์ครบครันและเทคโนโลยีล้ำสมัย ถือเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งด้านสมรรถนะความสบายและความปลอดภัย Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบเจ็ด คือการยกระดับใหม่ของรถกระบะที่ไม่เพียงแค่ตอบโจทย์การใช้งานแบบอเนกประสงค์ แต่ยังมอบประสบการณ์การขับขี่ที่หรูหรา สะดวกและปลอดภัยในทุกเส้นทาง และก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามช่อง Driving Drift เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ และอัปเดตรุ่นล่าสุดจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ